หลังจากเริ่มทำตลาดในอเมริกามานานแล้วแหละสำหรับ Nissan Versa หรือ Almera คราวนี้ถึงคิวเวอร์ชันไทย มาดูกันว่าเขาปรับออปชั่นตรงไหนบ้างบอกเลยนะครับว่าปรับเยอะกว่าที่คิดแน่นอน จุดเด่นแรกเลยก็คือกระจังหน้าที่คราวนี้นะครับก็จะมาเป็นแบบ V motion แต่ V งวดนี้มันก็จะดูยิบย่อยมากก็คือเส้นโครเมียมอะไรต่างๆนั้นก็จะมีเยอะมากๆและยิ่งเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วพบว่าเยอะกว่าเวอร์ชันอเมริกาทั้งเหนือและใต้เลยนะ ก็จะทำให้รถนั้นดูหรูหราขึ้นไปอีก นี่นะครับก็คือจุดแข็งหนึ่งของนิสสันในรุ่นนี้ แถมโลโก้นิสสันใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มาแค่กระจังหน้านะ ทุกส่วนของรถเลยทีเดียว ต่อมาในเมื่อกระจังหน้าเปลี่ยนกันชนหน้าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันทำให้มีการปรับดีไซน์เล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นช่องดักลมต่างๆ ที่จะมีความเล็กลงอย่างชัดเจน แต่ไฟตัดหมอกหน้ายังคงกรอบเดิมเช่นเคย อีกจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือกระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้ากันครบทุกรุ่น แถมติดไฟเลี้ยวมาให้อีกต่างหากก็เรียกได้ว่าเป็นออปชันที่เป็นมาตรฐานของรถยนต์สมัยนี้นะ แต่พอใส่มาครบทุกรุ่นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่น่าสนใจกว่าคู่แข่งเยอะที่มาเป็นแบบกระจกพับมือและไฟเลี้ยวแก้มข้างสำหรับสีตัวรถงวดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ 3 รายการด้วยกันก็คือ รายการแรกสีส้มโมนาชซึ่งจะเป็นสีหนึ่งที่ทำให้รถนั้นดูสวยขึ้นก็ถูกตัดออกไป
เช่นเดียวกับสีเงิน Brilliant Silver สุดคลาสสิกก็ถูกตัดออกไปเช่นกัน เรียกได้เลยว่าหลายๆค่ายก็เริ่มทยอยอวสานสีเงินกันเป็นแถวเลย ถ้าสีนั้นไม่ใหม่จริง
ส่วนอีกสีหนึ่งจะเรียกว่า Cool Sky Pearl อารมณ์ประมาณสีเทานมของนิสสันในหลายรุ่น แต่ว่าอันนี้จะออกแนวอมฟ้านิดๆ ถ้าเกิดว่าใครเห็นตัวจริงก็อาจจะอ๋อเลยนะครับว่าโทนสีนั้นมันก็ดูผสมกันอย่างที่เห็นนี้ และสีน้ำเงินก็ไม่ได้จำกัดแค่รุ่น VL เท่านั้น ยังมีให้เลือกในรุ่น V กับ EL อีกด้วย ก็ถือว่าให้มาเพิ่มครอบคลุมขึ้น เชื่อว่าพอเห็นรุ่นย่อยปุ๊บ หลายคนงงว่าแล้วรุ่น Sportech หายไปไหน ต้องบอกกันก่อนว่าเดี๋ยวก็มาเร็วๆนี้ครับ แต่ณเวลานี้ขอพักยกแป๊บนึงสำหรับภายในห้องโดยสารก็จะมีการเปลี่ยนจากโทนสีเบจมาเป็นสีฟ้า แน่นอนนะครับว่าแผงแดชบอร์ดก็จะมีการเปลี่ยนด้วยเช่นกัน ส่วนเบาะนั่งนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเบาะผ้าก็จะมาพร้อมกับเฉดสีดำตัดกับสีน้ำเงินอ่อนๆ อารมณ์ประมาณ Honda Jazz GE เมื่อปี 2008 เลย แต่ถึงกระนั้นถ้าเป็นรุ่นเบาะหนังก็จะเป็นสีดำล้วนอยู่เช่นเคย ต่อมาพูดถึงแผงประตูกัน เพราะว่างวดนี้ก็จะมีการปรับวัสดุให้ดูนุ่มขึ้นมากๆ อารมณ์ประมาณ Nissan Kicks ตรงที่ว่าส่วนไหนที่ร่างกายสัมผัสปรับให้นุ่มหมด ก็ถือว่าเป็นการปรับรถให้ดูพรีเมียมขึ้นอีกระดับนั่นเอง แม้เครื่องเสียงจะไม่ปรับ แต่ Nissan Connect ก็จะมีการปรับปรุงให้สามารถแสดงผลข้อมูลได้มากขึ้น รวมไปถึง UI ใหม่ที่ทำให้การใช้งานนั้นสะดวกสบายมากกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับที่จะได้ฟังก์ชันที่จำเป็น แต่ว่ามันก็มีการอัปเกรดให้เหมือนกับคู่แข่งกันเสียที ต่อเมื่อไปถึงออปชันดังกล่าวนะครับ ก็จะมีปุ่ม SOS สำหรับในกรณีที่รถนั้นงานเข้าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถเสียหรือไม่ก็คนขับนั้นเกิดอาการแปลกๆ พอกดไปปุ๊บก็จะมีการเรียกรถฉุกเฉินให้โดยอัตโนมัติ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ช่วยชีวิตคนได้เหมือนกันนะครับ อีกออปชันหนึ่งที่เรียกได้ว่ารถยนต์เกือบทุกคันนั้นอาจจะต้องเป็นอุปกรณ์มาตรฐานก็เป็นได้ นั่นก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ที่คราวนี้ Nissan Almera ให้มาทั้งรุ่น V และ VL เลย ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไม Nissan Kicks รุ่น V ถึงไม่ให้ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในเมื่อมีได้ก็ต้องมีเสีย ดังนั้นที่ชาร์จ USB บริเวณกล่องคอนโซลกลางก็ถูกตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ต้องไปหาวิธี modify กันเอาเอง แล้วบอกเลยนะครับว่าอะไรนั้นน่าจะมีอยู่ ดังนั้นใครสนใจไปดูที่ Shopee Lazada หรือไปเบิกอะไรของนิสสันมาก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับออปชั่น Super Star งวดนี้ยกให้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่คราวนี้ให้มาตั้งแต่รุ่น EL กันเลยทีเดียว ซึ่งหลักการทำงานนะครับก็เป็นแบบธรรมดานี่แหละไม่มี Adaptive อะไรทั้งนั้น แต่ให้แค่นี้มาทุกคนก็น่าจะดีใจกันแล้วนะ ส่วนออปชันที่มีอยู่แล้วอย่างระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ก็กระจายไปอยู่ในรุ่นของ V และ EL ก็ถือว่าเป็นออปชันเล็กๆที่น่าจะให้กันทุกรุ่นนะ แต่เข้าใจเรื่องต้นทุนก็เลยคิดว่าแค่นี้ก็ถือว่าจัดเต็มแล้วแหละ ส่วนรุ่น EL ที่เป็นรุ่นคุ้มค่าเองก็จะมี Air Auto มาให้ด้วยเช่นกัน แม้จะไม่มีฮีเตอร์แต่ถือว่าเป็นออปชันที่ทุกคนนั้น request มาก็เลยต้องติดตั้งมาให้ แต่บอกเลยนะครับว่าพอใส่มาปุ๊บก็ทำให้รถนั้นดูดีขึ้นประมาณหนึ่ง เชื่อว่านอกจากโลโก้ใหม่แล้วกุญแจอัจฉริยะทรงใหม่ก็ต้องได้ด้วยเช่นกัน แน่นอนนะครับว่า Nissan Almera ก็จะให้กันครบกันทุกรุ่น แถมตัวรีโมทนั้นดีไซน์สวยล้ำเหมือนกับ Nissan Ariya เลยเท่ากับว่าเป็นการบอกลากุญแจเมล็ดข้าวที่ใช้มาอย่างยาวนานถึง 16-17 ปีกันเลยทีเดียว อีกทั้งในรุ่น VL เองก็สามารถสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทได้เพียงแค่เปิดระบบในรถ และกดเหมือนกับ Honda ก็คือกดล็อกรถ แล้วก็กดสตาร์ทปุ๊บรถจะสตาร์ทให้เลยอัตโนมัติ ถือว่าเป็นออปชันที่หลายๆค่ายก็เริ่มทยอยใส่กัน แต่ทำไม Toyota ถึงไม่ใส่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ จุดต่อมาอยู่ที่ความปลอดภัยที่จะมีการอัปเกรดระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ซึ่งจุดนี้นั่นแหละครับที่นิสสันโปรโมทมาตลอดว่าเป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะ ซึ่งคราวนี้ก็จะติดกล้องด้านหน้ามาให้ ซึ่งไม่ใช่กล้องถ่ายขณะขับรถนะ จะเป็นกล้องสำหรับระบบความปลอดภัยโดยเฉพาะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ทำให้ตรวจจับนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และด้วยเหตุนี้เองจึงมีการเพิ่มออปชันอยู่ 2 รายการนั่นก็คือ ระบบเตือนรถออกนอกเลน เช่น เวลาขับรถแล้วรู้สึกเป๋ๆ รถก็จะเตือนให้กลับเข้าเลนอัตโนมัติ แต่แค่เตือนนะครับ ระบบไม่ได้ช่วยให้ตบเข้าเลนเหมือนกับรถยนต์บางค่ายแต่อย่างใด ส่วนอีกออปชันหนึ่งนั่นก็คือ ไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ เวลาขับรถไปที่มืดๆนะถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟสูงตลอดแล้วมีรถสวนมา ระบบก็จะลดไฟต่ำให้อัตโนมัติเพื่อป้องกันดราม่าเท่ากับว่าออปชันของ Almera นั้นก็ครบครันในแบบของเขายกเว้น Adaptive Cruise Control อีกออปชันหนึ่งนะครับที่รถสูงๆนั้นเขาจะมีให้แล้ว แต่ว่ารถระดับ Eco Car นั้นไม่มีให้เลยนั่นก็คือระบบเตือนแรงดันลมยาง TPMS บอกเลยนะครับว่าเนี่ยนะครับก็คือเป็นออปชันที่มีประโยชน์เหมือนกันตรงที่ว่าสามารถเห็นค่าแรงดันลมยางได้เลยก่อนที่จะเติมลมหรือปล่อยลม ก็ถือว่าเป็นไม้เด็ดที่เชื่อว่านิสสันนั้นก็ต้องมาโปรโมทเหมือนกัน เพราะว่า ไม่มีค่ายไหนให้หรอกครับ อันเนี้ยปิดท้ายด้วยออปชันที่เชื่อว่าหลายคนอยากได้นั่นก็คือถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง บางคนก็บอกว่า อ้าวแล้วมีมาให้ตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ตอนแรกให้แค่รุ่น VL ก่อน ตอนหลังก็จะมาเป็นรุ่น V และคราวนี้ก็จะให้กันครบทุกรุ่น เท่ากับว่าเป็นออปชันพื้นฐานที่สมควรจะให้มาทุกรุ่นตั้งแต่แรกแล้วล่ะ สำหรับเครื่องยนต์ยังคงเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า แรงบิด 152 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Xtronic CVT แล้วจะมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นก็คือเครื่องเดิมนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าแม้ว่าจะเป็นเครื่องแบบนี้นะ แต่ก็การันตีว่าไม่ สำหรับราคาก็อย่างที่เห็นว่าก็จะมีการขึ้นตามสมควร เนื่องจากว่าออปชันที่ให้มานั้น เพิ่มกันทุกรุ่นย่อย แต่มีบางรุ่นแอบตัดนะ อย่างไรก็ตามนะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ และหลังจากนี้จะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจนั้นก็มาลองดูกันต่อไปนะครับ